พยอมลืมนาน้องเข้าเมืองฟ้ามาแล้วหลายปี จดหมายที่เคยที่มีส่งให้พี่ว่ายังศึกษา กำลังเรียนหมอให้พี่รอวันน้องขึ้นมา จะจบการศึกษา ปลายสิงหาแน่ๆ สวัสดีครับ วันนี้มาปลูกต้นไม้ที่อำเภอบางระกำครับ อันนี้คือต้นพยอมนะครับ ก็ร้องเพลงพยอมลืมนาให้ฟังนะครับ พยอมนี่เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ แล้วก็ดอกก็จะ หอมเวลาเขามีดอกนะครับ ก็จะมีปลูกไม้หลากหลายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้น ตะเคียนทองครับ อันนี้ตะเคียน จริงๆแล้วตะเคียนทองเนี่ย เขาบอกว่า มีนางตะเคียนเนี่ยนะครับมาสิงอยู่นะครับ จริงๆเนี่ย เราก็ความเชื่อนะครับ แต่ก็เชื่อไว้บ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้นเขาจะใหญ่อายุเขายืน แล้วก็ต้นเขาสูงใหญ่มากแล้วทำให้รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าเกรงขามนะครับ แล้วก็โบราณโบราณเนี่ยก็ เขาบอกว่ามีนางตะเคียนเนี่ย นะครับ เข้ามาสิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้เพื่อรักษาเขานั่นเองนะครับ เป็นการรักษาป่านะครับ แล้วก็จะมีปลูกเยอะแยะเลยตะมีตะ พยุงไหหลำ พยุงไทยมะค่าไม้แดง แล้วก็ไม้ประดู่นะครับ แล้วก็ยางนานะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ปลูกไว้นะครับ บริเวณตรงนี้ก็ประมาณพื้นที่หนึ่งหนึ่งล็อกนะครับ ที่อำเภอบางระกำนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ